ราโชวาทชาดกที่ 4 นี้กล่าวถึงคุณสมบัติของผู้นำ เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อ พระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์แห่งนครพาราณสี เสด็จปลอมตัวไปเยี่ยมพระโพธิสัตว์ ซึ่งบวชเป็นฤาษีในป่าหิมวัน ในครั้งแรกที่กษัตริย์ทรงปกครองโดยธรรม พระโพธิสัตว์ได้ถวายผลนิโครสุกที่มีรสหวานและโอชะ พระโพธิสัตว์อธิบายว่า ความหวานของผลไม้และโอชะของแผ่นดิน ขึ้นอยู่กับการที่พระราชาทรงครองราชสมบัติโดยธรรม หากพระราชาไม่ทรงตั้งอยู่ในธรรม แม้กระทั่งน้ำผึ้ง รากไม้หรือผลไม้ก็จะหมดโอชะ และรัฐทั้งสิ้นก็จะไร้ค่า พระราชาจึงทดลองโดย ทรงปกครองโดยไม่เป็นธรรม เมื่อเสด็จกลับไปหาพระโพธิสัตว์อีกครั้ง ผลนิโครสุกที่ได้รับถวายก็กลับกลายเป็นรสขม พระโพธิสัตว์จึงย้ำว่าเมื่อพระราชาไม่ทรงประพฤติธรรม สิ่งต่างๆ ก็ย่อมไร้รสชาติและโอชะ พร้อมกล่าวเป็นคาถาเปรียบเทียบว่า หากโคจ่าฝูงไหว้คด โคทั้งฝูงก็ย่อมคดตามไป เช่นเดียวกับมนุษย์ หากผู้นำหรือพระราชาไม่ตั้งอยู่ในธรรม ประชาชนก็ย่อมประพฤติไม่เป็นธรรม และรัฐก็จะเป็นทุกข์ แต่หากผู้นำตั้งอยู่ในธรรม ประชาชนก็จะประพฤติชอบ และรัฐก็จะอยู่เป็นสุข เมื่อพระราชาทรงตระหนักได้ ก็ทรงรับว่าพระองค์เป็นผู้ทำให้ผลนิโครสุกเปลี่ยนรสไป จึงเสด็จกลับไปครองราชสมบัติโดยธรรมทำให้ทุกสิ่งกลับคืนสู่สภาพปกติ พระศาสดาทรงสรุปว่า พระราชาในครั้งนั้นคือพระอานนท์ส่วนดาบสคือพระพุทธองค์เอง ชาดกนี้จึงเน้นย้ำถึงความสำคัญของธรรมะที่ผู้นำพึงมี ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความสุขและความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง